ลือทุกทีจริงๆ โอ้หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
เดี๋ยวไปกินบนเครื่องกันครับ
พี่พีเขากินข้าวแล้ว
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบุ๋มมาสายไง
เลยไม่นานเดี๋ยวจะไปแล้วนะ ไปกี่คนแม่กับน้องไปถึงแล้ว
อย่างนั้นคลิปของอาทิตย์นี้ก็ดีนะครับ
โอ้ตอนแรกหนูนึกว่าเป็นคลิปที่ลาวอีกไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องเว้นนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวรอดูคลิปของวันเสาร์
หนูคันหัวอีกแล้วอ่ะ
ขา
ฉันจะตู่กินหัวหนูปะเนี่ยเหาปะ
ทำอะไรอะ
ถ้ามีเหาจะได้ไปแพร่ไง เราจะได้ไม่ต้องรังเกียจกัน ดีไหม
มีคนบอกว่ากระเป๋าสวย
ตีทำไม
เอ้า
แฟนเลย โอ้โห
เราต้องไปแล้วจริงๆ ต้องบายบายทุกคนแล้วนะ
ซาอยู่นานะเดี๋ยวนะนะ หนูไม่มีแรงแล้วหนูเหนื่อยมากแล้วพี่
หนูหิวข้าวไงไปกินเออเขาเลือกข้าวไว้ให้หนูแล้ว ไก่ไก่เทอริยากิอะไรไม่รู้ที่เขาชอบ แล้วเขาก็คิดว่าหนูจะชอบด้วย
หนูจะได้ไปเล่นเกมปะ
ไม่ใช่สิครับ
เหนื่อยวะ ไม่ทันเริ่มเลยเหนื่อยละท้ออ่ะ ชีวิต เอาที่มันไม่จำเดี๋ยวค่อยใช้ไงยัดเข้าไปในนี้ก่อนเหรอ ค่อยคิด
ได้
มันเยอะไปหมดเลยอ่ะ
หนูซื้ออะไรเยอะแยะ
อันนี้พีซื้อให้ค่ะ
ใครซื้อให้นะ
ดูดิดูสมบัติดิ อ่ะ
มา
ไม่ดูสมบัติ
ค่ะ
พระสถาน ถามจริงนี่ไปกี่คนเนี่ย
มันดี ซื้อนี่กันเขาทำไม
อ่ะ
เดี๋ยวมา
พี่พีชซื้อกระเป๋า ใหม่ให้เลยกระเป๋าใส่ไม่พี่พีชพี่จุ๋มอ่ะ
อ่าฮะ
พี่จุ๋มเขาไม่ใช่คนเดิมแล้วนะ
เขาบอกว่าอะไรครับ
บอกว่าพี่จุ๋ม กระเป๋าเนี่ยมันใส่ของไม่ได้เลยพี่จุ๋มบอกว่าปะเดี๋ยวค่อยไปเลือกใหม่คือแบบเลือกที่ไหนหรอ ตลกมาก
เอาอะไรอะเดี๋ยวหาอะไรกัน
หาพาสปอร์ต
หนูหาทุกอย่างตลอดเวลาไม่ได้
ได้ดิ
โอเค
เพราะหนูหาอยู่ เดี๋ยวกลับไปถ้าไม่เหนื่อยจะไลฟ์แต่ถ้าเหนื่อยก็ ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดี
เราไปถึงเที่ยงคืนแล้วนะอะไรเหรอ
ไม่ไลฟ์ก็ได้ พี่พีบอกว่าหนูจะหาของตลอดไม่ไหวจริง ดูแบลดูแบลดูแบล ดูแบลดูเดินแบล เดินแบลเลย
ของ
เดินแบลเดินแบล
เยอะมากของหนูด้วย
เดินแบลเดินแบล เราพัฒนาอุ้ยไม่รู้ ไม่รู้จริงๆไปแล้วนะขึ้นเครื่องก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วพี่พี
บ๊ายบาย
แบกของกันแบบลุงลังมาก